เอาน้ำไปอันหนึ่งนี่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมโอเคครับ เอาส้มมาให้ครับ
โอ้ยขอบคุณครับใจดีจังเลยหล่อใจดีอีกนะ
เอา อันนี้ไปเตะเอาน้ำแต่น้องเมื่อถุงถุงเอาไปนี่นี่เอา
โอ้ยขอบคุณครับผมครับผม
ครับแบ่งกันเด้อ ครับครับผม สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเบนโตะทามาโกะนะครับทุกคน EP นี้นะทุกคนเราก็จะเป็นแบบเอาไปรวมกับผู้ชายแจกน้ำเลยนะทุกคนมันก็จะเป็นผู้ชายแจกน้ำ EP ที่เจ็ดนะทุกคน โอเคเดี๋ยว EP นี้เราก็อยู่ที่บ้านพักกันอยู่ เดี๋ยวเราก็จะมาหาของที่ที่เราไม่กินนะแล้วก็เราก็จะไปให้พวกแม่บ้านกับพี่ยามเหมือนเดิมนะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าข้างในตู้เย็นกับสต็อกของของเรามีอะไรเพราะ ของที่เขาเอามาสต็อกให้เหมือนจะเป็นเมื่อวานนะนะทุกคนเขาก็เอาเข้ามาให้เรา เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเราก็ไม่กินนะเดี๋ยวเราก็เอาไปให้พวก ป้าๆลุงๆพี่ๆเขาโอเคปะไปดูกัน โอเคทุกคนในตู้เย็นนะ ในตู้เย็นก็น่าจะมีเหมือนเดิมอ่ะอันนี้โยเกิร์ตเราก็กินอันนี้ก็เป็นวิตามินซี อันนี้เราไม่กินน้ำ อัดลมไม่กินวางไปก่อน วิตามินซีเราไม่กิน <laughs> เอาไว้ก่อน แล้วก็ มันจะมีส้มนะทุกคน ส้มนี้ผมก็ไม่กินนะ ผมก็จะไปกินเป็นวิตามินซีเป็นแบบนี้แทนที่ศูนย์แคล อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปให้พี่ๆเขา โอเคนะตู้เย็นก็น่าจะไม่มีอะไรละ โอเคเดี๋ยวเราก็มาดูตรงนี้ต่อ ตรงนี้ก็จะมีเป็นพวกโจ๊กครับนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเอาไปสัก สองสามอัน อันนี้ไปแจก แล้วก็มีมาม่าเอาไปสักสองอัน อันนี้ที่จริงเราก็ไม่กินนะแต่เดี๋ยวเราก็ ทยอยเอาไปแจกให้ พี่ๆเขากัน โอเคเดี๋ยวเราขอแพ็คใส่ถุงแป๊บนึงแล้วเราก็ เอาไปให้เขากัน ทุกคนแล้วเราก็จะมีข้าวด้วยนะ มีข้าวอยู่สองชุดเป็น รอบเช้ากับรอบเที่ยง ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงเหมือนเดิม เดี๋ยวเราก็เอาไปด้วย โอเคแล้วทุกคนเราก็เตรียมของเรียบร้อยนะของก็อยู่ตรงนี้นะ นี่ก็จะเป็นพวกมาม่ากับน้ำส้มแล้วก็กับข้าว ไปเดี๋ยวเรา <laughs> หิ้วไปกันแล้วก็เอาไปแจกพวกป้าๆลุงๆเขากันไป
A few minutes later.
โอเคทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินเอาไปให้ พี่ยามเขาก่อนเหมือนเดิมนะทุกคน ที่ป้อมยามข้างหน้า เขาก็อยู่ข้างหน้านู้นนะ วันนี้ก็แดดแรงมากเลยวันนี้ ไปเดี๋ยวเราเดินไปหาเขากัน และพี่ยาม <laughs> พี่ครับเอากับข้าวมาให้เหมือนเดิม น้ำอันนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมโอเคครับ โอเคทุกคนเราก็เอา น้ำนะน้ำมาม่าแล้วก็เอาข้าวให้พี่เขาไป เดี๋ยวเราก็ไปเอาที่เหลือนี่เราก็ไปให้แม่บ้านต่อ โอเคเดี๋ยวเราไปตามหาแม่บ้านกันต่อเลย
A few moments later.
โอเคเราก็เจอคนเดิมนะทุกคน เอาเอาน้ำมาเหมือนเดิม รอบนี้เอามาม่าให้ตัวเอา <laughs>
เจ้าขอบคุณเจ้า
ครับผม เอาปีเตอร์เอา
โอ้ย เป็นอย่างไรกัน
<laughs> เฮ้ยน้องมันได้กินไงแล้วเดี๋ยว
อ๋อ
แม่นเอาปิ๊กบ้านแล้วน้องกับขนปิ๊กอยู่ดีครับผม เราก็เหลือประมาณเหลือส้มนะกับข้าว แล้วก็ให้แม่บ้านเมื่อกี้เราเอาน้ำให้ไปสองขวดเดี๋ยวเหลือแม่บ้านชุดนั้น <laughs> เอาส้มมาให้ครับ
โอ้ยขอบคุณครับใจดีจังเลยหล่อใจดีอีกนะ
เอา อันนี้ไปเตะเอาน้ำแต่น้องเมื่อถุงถุงเอาไปนี่นี่เอา
อ๋อขอบคุณครับผมครับผม
ครับแบ่งกันเด้อ ครับครับผม โอเคทุกคน ของที่เรามาก็หมดแล้วนะหมดเกลี้ยงแล้วเดี๋ยวเราก็ กลับไปที่ห้องก่อนแล้วกันร้อนตอนนี้เดินตากแดดร้อนมาก โอเคทุกคนวันนี้มันแดดร้อนนะผมเลยต้องรีบเดินนะ แม่บ้านเขาก็จะคอยแบบทำความสะอาดบ้านหรือว่าคอยดูแลอะไรเงี้ยพวกเราก็ ผมก็มีของที่มันไม่ได้กินก็เลยเอาไปให้ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็ไปแจกน้ำ พวกแม่บ้านเขาแล้วก็พี่ยามเหมือนเดิมนะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยเป็นโตทามาโกะ โอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ